ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คลิป ธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้ อาตมาภาพ จักปรารภถึง ธรรมะ ในหัวข้อ ที่เรียกว่ากรรมสิทธิ์แห่งชีวิต ซึ่งมีอยู่5ประการ เป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องได้รับ เหมือนกัน ใน5ข้อ5ประการนี้ ประการที่1คือความแก่ เราจะเห็นว่าโดยวัยของเรานั้น มีอยู่3วัยก็คือปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย บางคนตอนนี้ อยู่ในวัยเด็ก บางคนตอนนี้อยู่ใน วัยกลางคน บางคนตอนนี้อยู่ใน วัยปลายของชีวิตแล้ว บ่งบอกถึงว่าชีวิตของเรานั้นมีความเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลาอยู่เป็นนิจ กรรมสิทธิ์แห่งชีวิตของเราในประการที่1ซึ่งเราจะต้องได้รับเหมือนกันก็คือ เรานั้นมีความแก่เป็นธรรมดา จากล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ สรุปให้เข้าใจง่ายก็คือเราหนีแก่กันไม่ได้ นี่คือ กรรมสิทธิ์ที่ทุกคนจะต้องได้รับเหมือนกัน ประการที่สอง เราหนีไข้กันไม่พ้น พยาธิความเจ็บป่วย ก็เป็นธรรมดาแห่งชีวิตของเราอีก เรียกว่าเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา จากล่วงพ้น ความเจ็บป่วยไปไม่ได้ โรคภัยไข้เจ็บ ย่อมเข้าครอบงำ สังขารร่างกายของเราเป็นแน่แท้ นี่คือกรรมสิทธิ์แห่งชีวิตของเราในข้อที่สองเรียกว่า เราหนีไข้กันไม่พ้น เพียงแต่ลักษณะของโรคภัยไข้เจ็บนั้นอาจจะ มีความแตกต่างกันตามลักษณะของโรคตามชื่อที่แพทย์หมอเรียก แต่พยาธิย่อมเข้าครอบงำทุกๆชีวิตเสมอเหมือนกัน นี่คือกรรมสิทธิ์ที่เราจะต้องได้รับเหมือนกันในข้อที่สอง ประการที่สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ความตาย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ ย่อม เข้าครอบงำ ชีวิตของเรา มีบท ประพันธ์ไว้ว่าจะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบหลีหนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้หลบไม่พ้นสักคนเดียว มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จากล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สรุปให้เข้าใจง่ายในข้อที่3ว่าทุกคนต้องตาย ประการที่4กรรมสิทธิ์แห่งชีวิตในข้อที่4เรามีความพัดภาคเป็นธรรมดา เราจักร่วงพ้นความพัดภาคไปไม่ได้ ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองที่เรามี อันนี้เป็นสมบัติประจำโลก พ่อแม่ บุตรธิดา ลูกหลานญาติพี่น้อง จะรักกันสักเพียงไหนสุดท้ายก็ต้องจากกัน กรรมสิทธิ์แห่งชีวิต ของเราในประการที่สี่เรียกว่า ต้องไกลจากของรัก ข้อสุดท้ายข้อที่5เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป อธิบายเขายังไงให้เข้าใจง่ายก็คือ ทุกๆชีวิตนั้นเป็นไปตามหลักของกรรม ทำดี ดี ทำชั่วชั่ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เรียกว่าต้องเป็นไปตามหลักของกรรม เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คลิปธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้ สรุป ให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เข้าใจในหลักอภิณหปัจจเวกขณะ5ประการ ที่องค์พระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรง สอนให้พวกเราไม่ว่าจะเป็นชายก็ตามหญิงก็ตาม คนยากจนก็ตามคนร่ำรวยก็ตาม นำมาพิจารณาอยู่เนืองๆเพื่อที่ตนเองนั้นจะไม่ได้ประมาทในการใช้ชีวิต ว่าสิ่งทั้ง5ประการนี้เป็นกรรมสิทธิ์แห่งชีวิตของเราที่เราจะต้องได้รับ เหมือนกันทุกๆคน อาตมาสรุปให้โยมเข้าใจง่ายใน5ข้อประการใน5ข้อว่า 1. เราหนีแก่กันไม่ได้ 2. เราหนีไข้กันไม่พ้น 3. เราทุกคนต้องตาย 4. เราต้องไกลจากของรัก และ 5. ชีวิตของเราต้องเป็นไปตามหลักของกรรม คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ธรรมะ เพื่อชีวิตในวันนี้ ขออนุโมทนาอย่าลืมกดติดตาม ที่ช่องชมรมคนมีบุญ Channel เพื่อติดตามคลิป ธรรมะเพื่อชีวิต ไปปรับใช้ เป็นเครื่องเตือนสติของตนในโอกาสต่อไปขอเจริญพร